ครับวันนี้นะครับเรามารู้จักการทำงานของตัวเครื่อง spiral นะครับ เล็กนะครับขนาดเล็ก small spiral mixer นะครับตัวนี้จะ เครื่องจะอยู่ที่ห้าลิตรนะครับ capacity ห้าลิตรนะครับ ก็คือตีแป้งได้นะครับครั้งละสองกิโลครึ่งนะครับแป้งเฉพาะแป้งไม่รวมส่วนส่วนผสมนะครับก็คือสามารถตีแป้งโรตีแป้งแป้งที่เป็นแบบแป้งโดทำขนมปังได้หมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบขนาดเล็กที่ใช้ใน ครัวเรือนนะครับเป็น homemade นะครับหรือว่าห้องทดลองสูตรของลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเหมาะมากเลยนะครับเสียงนะครับก็ค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับก็จะมี safety guard มีอะไรให้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรายกการ์ดขึ้นการ์ดลงนะครับผม ก็จะมีให้เราทั้งหมดเลย ราคาถูกมากครับตัวนี้ราคาย่อมเยานะครับราคาตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน นะครับผม สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ครับสามารถตีแป้งขนมปังทุกชนิดเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ กำลังมองหาอยู่นะครับเครื่องขนาดเล็กนะครับ ก็คือราคาจับต้องได้ราคาย่อมเยา นะครับ สนใจก็ ติดต่อที่เบอร์ศูนย์ เก้า สามนะครับสาม หนึ่ง สอง สาม สอง สอง สี่ สี่นะครับอีกรอบหนึ่งครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สอง สาม สอง สอง สี่ สี่ครับ ครับให้คำปรึกษาเกี่ยวกับ ในเรื่องเครื่องอุปกรณ์เบเกอรี่นะครับแล้วก็สมมุติถ้าลูกค้าจะเปิดโรงงานใหม่เราก็ยินดีให้เป็นคำให้คำปรึกษานะครับเกี่ยวกับแบบแปลนเกี่ยวกับโครงสร้างนะครับเราแนะนำได้นะครับผม ครับรมิตานะครับรมิตาเทรดดิ้ง